ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะกับการอ่านของประเทศสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันนะคะค้นพบว่ามากกว่า 20% นะคะของประชากรผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกานั้นอ่านหนังสือได้ ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะคะหรือเทียบเท่าต่ำหรือเทียบเท่านะคะหรือต่ำกว่านักเรียนเกรด 5 ซึ่งก็อยู่ประมาณป. 5 นะคะซึ่งความสามารถในระดับนี้นะคะเขาบอกว่าบางครั้งอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะได้รับค่าแรงขั้นพื้นฐานภายในประเทศด้วยซ้ำไป นะคะหรือนะคะเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะคะไม่สามารถเป็นนักอ่านที่ดีนะคะหรือ 46% ของพวกเขาคือไม่สามารถอ่านแม้กระทั่งฉลากยาหรือกรอกประกันสังคมได้ นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจากผลการสำรวจขององค์การยูเนสโกนะคะกล่าวไว้ว่านะคะอัตราการอ่านออกเขียนได้ของประชากรในประเทศนี้นั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1964 นะคะที่อยู่ที่อัตรา 73% จนปัจจุบันนั้นอยู่ประมาณที่ 99% ก็คือมีแค่ 1 คนเท่านั้นจาก100 คนที่ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ ซึ่งดูเหมือนจะขัดกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่ตอนแรกที่ดิฉันได้อธิบายมา ซึ่งตรงนี้เราจะมาดูกันว่าเกิดจากอะไรนะคะ นโยบายส่งเสริมการอ่านตรงนี้ดิฉันจะเรียงตั้งแต่ปี 1988 ลงไปจนถึงปัจจุบันนะคะอันดับแรกก็คือเป็นนโยบายที่ส่งเสริมการอ่านผ่านห้องสมุดประชาชน ซึ่งมีศูนย์นะคะในรัฐทั้งหมด 50 รัฐด้วยกันนะคะก่อตั้งตั้งแต่ปี 1977 นะคะผ่านศูนย์ที่ชื่อว่า The Center for the Book นะคะ นโยบายส่งเสริมการอ่านในช่วงแรกๆนะคะก็ได้รับเกียรติจากประธานกิตติมศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งในสมัยนั้นนะคะ คือนางบาบาร่าบุชนะคะก็เป็นเจ้าภาพนะคะในโครงการปีแห่งนักอ่านรุ่นใหม่หรือ Year of the Young Reader นะคะ ส่วน ในช่วงนี้นะคะ นโยบายส่งเสริมการอ่านที่สำคัญนะคะผ่านห้องสมุดประชาชนก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะปี 1994 ก็คือมีการ ริเริ่มนะคะวันแห่งการแลกเปลี่ยนความคิดนะคะหรือ Idea Exchange Day นะคะหรือในปี 1996 นะคะก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการเขียนเรียงความของนักเรียนและเยาวชนนะคะหัวข้อคือหนังสือเปลี่ยนชีวิตหรือ Book Change Life Check Book Change Life นะคะ อันนี้นะคะสิ่งที่น่าสนใจก็คือในปี 1998 ค่ะ มีการ ส่งเสริมนะคะผ่านโครงการที่ชื่อว่า 1 เล่ม 1 ชุมชน One Book One Community นะคะซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็น best practice ก็คือประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วก็เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะกล่าวคือโครงการนี้นะคะก็คือในแต่ละรัฐในสหรัฐอเมริกาจะมีหนังสือที่บังคับให้เด็กอ่าน นะคะ1รัฐ1เล่มคล้ายๆกับสินค้า OTOP นะคะยกตัวอย่างเช่นในปี 2005 ถึง 2006 เนี่ยนะคะในรัฐอินเดียนาเนี่ยให้อ่านหนังสือชื่อ Catch Me If You Can รู้สึกเหมือนจะเอามาทำเป็นหนังภาพยนตร์ด้วยนะคะหรือว่าในรัฐนิวยอร์กก็คือหนังสือชื่อ Things Fall Apart ก็คือเป็นการกระตุ้นให้เด็กนั้นอ่านหนังสือมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ในปี 2001 ถึง 2003 ก็ได้คุณลอร่าบุชนะคะมาเป็นประธานนะคะโครงการอ่านหนังสือนะคะชื่อ Telling America Story นะคะเป็นการกระตุ้นให้เด็กนะคะอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของชาตินะคะเพราะว่าเด็กคนอเมริกันนั้นค่อนข้างจะหลงลืมเรื่องประวัติศาสตร์ของชาติตนเองมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะคุณลอร่าบุชเห็น สิ่งนี้นั้นเริ่มจะเป็นวิกฤตแล้วก็เลยเข้ามานะคะจัดตั้งโครงการนี้นะคะผ่านห้องสมุดประชาชนเพื่อกระตุ้นให้เด็กนั้นเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติศาสตร์ของชาติตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ปี 2007 ก็มีการ จัดตั้งโครงการนะคะส่งเสริมการอ่านนะคะในเรื่องของแข่งขันชิงเงินรางวัลการเขียนเรียงความสำหรับเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่ทั่วไป นะคะอันนี้ก็เป็นองค์กรภาครัฐที่ส่งเสริมนะคะนโยบายการอ่านนะคะมีทั้งกระทรวงแล้วก็สถาบันต่างๆนะคะ ก็จะมีส่วนในเรื่องของการสนับสนุนเงินทุนนะคะในเรื่องของการวิจัยแล้วก็เรื่องของการทำสถิติการอ่านออกเขียนได้ของประชากรภายในประเทศเป็นต้นนะคะ พระราชบัญญัติ และโครงการส่งเสริมการอ่านนะคะที่มาจากรัฐบาลโดยตรงก็มีเหมือนกันนะคะในปี 91 นี้ก็มีพระราชบัญญัติที่ส่งเสริม พระราชบัญญัติที่ส่งเสริมทางด้านการอ่านออกเขียนได้คือย้ำว่าประชากร ทุกคนในประเทศนั้นควรจะอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กรุ่นเยาว์นะคะแล้วก็ในปี 94 นะคะประธานาธิบดีคลินตันเนี่ยนะคะได้เห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยนะคะการอ่านของประชากรในประเทศเนี่ยเริ่มวิกฤตเด็กส่วนใหญ่นั้นมักจะอ่านหนังสือได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะเนื่องจากมีการทดสอบของสถาบัน NAEP ค้นพบว่าเด็กนั้นตกในเรื่องของผลการทดสอบค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยมีการตั้งนะคะโครงการที่ชื่อว่า American Reads เพื่อให้เด็กอ่านหนังสือมากขึ้น นะคะแล้วก็มีโครงการส่งเสริมการอ่านและการศึกษาของผู้ใหญ่ที่เรียกว่า Adult Education Program แต่ว่าทั้งสองโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่ไม่ต่อเนื่องค่ะนะคะก็เลยส่งผลทำให้ อัตราการอ่านหนังสือของผู้ใหญ่ในปัจจุบันนั้นลดลงนะคะซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ผลให้ดูนะคะ นะคะนี่ก็เป็นพระราชบัญญัตินะคะในปีถัดๆมานะคะจะเห็นว่าทั้งสองพระราชบัญญัติในปี 98 และ 2001 นะคะก็จะเน้นในเรื่องของทำให้คนอเมริกันนั้นอ่านออกเขียนได้มากขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็สร้างทักษะทางภาษาที่ดีแต่ถ้าจากตรงนี้สังเกตมาทั้งหมดพระราชบัญญัติส่วนใหญ่จะเน้นออกมาคือช่วยในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ของเด็กและเยาวชนมากกว่าที่จะเน้นในเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของการอ่านออกเรื่องของการอ่านหนังสือของผู้ใหญ่นะคะ ภาคเอกชนนะคะก็มีบทบาทเหมือนกันนะคะภาคเอกชนบางครั้งนะคะเราจะถูกเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มผลประโยชน์หรือ interest group นะคะกลุ่มนี้ก็คือมีส่วนกดดันนะคะรัฐบาลในเรื่องของการออกพระราชบัญญัติหรือกฎหมายต่างๆนะคะเพราะว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียนะคะกับการออกพระราชบัญญัติของรัฐบาลนะคะกลุ่มเอกชนพวกนี้ก็บางครั้งก็ช่วยในเรื่องของงานวิจัยนะคะว่าจะพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างไรนะคะในเรื่องของการอ่านนะคะหรือและการศึกษาเป็นต้นนะคะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างขององค์กรเอกชน นะคะการปรับตัวของผู้ประกอบการ นะคะอันนี้เริ่มตั้งแต่ปี 80 เลยนะคะในช่วงก่อนปี 88 ช่วงก่อนปี 98 เนี่ยนะคะค้นพบว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นไม่ค่อยดีก็เลยพยายามที่จะหาลดต้นทุนนะคะในการผลิตนะคะเพื่อให้หนังสือมีราคาถูกลงโดยการที่ กิจการสิ่งพิมพ์ขนาดใหญ่ก็ไปควบรวมกับกิจการสิ่งพิมพ์ขนาดเล็กนะคะทำให้มีไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ economy of scale นะคะส่วนปีตั้งแต่ปี 98 จนถึงปัจจุบันเป็นต้นมานะคะจะสังเกตว่ารูปแบบ นะการจัดจำหน่ายและก็สิ่งพิมพ์นั้นนะคะก็ค่อนข้างอยู่ในรูปแบบออนไลน์มากขึ้นนะคะก็คือมีการจำหน่ายผ่านหนังสือผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็หนังสือที่จำหน่ายส่วนใหญ่เป็นหนังสือ e-books นะคะผ่านเว็บไซต์เช่น amazon.com หรือ Barnes & Noble นะคะ ผลนะคะที่ได้จากนโยบายส่งเสริมการอ่าน นะคะต่อทัศนคติและพฤติกรรมการอ่านของคนในประเทศนะคะในช่วงแรกๆเนี่ยจะพบว่าคนอเมริกันอ่านหนังสือน้อยอัตราการอ่านออกเขียนได้ก็น้อยนะคะก็อย่างเช่นว่า 45% ไม่อ่านหนังสือเลยแล้วก็จำนวนหนังสือที่อ่านโดยเฉลี่ยเพียงแค่ 16 เล่มต่อปี นะคะหลังจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงปี 2000 นะคะเริ่มมีการออกพระราชบัญญัติและโครงการส่งเสริมการอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะก็ทำให้เด็กอเมริกันทุกชนชาติที่อยู่ในประเทศนะคะเริ่มอ่านหนังสือได้ดีขึ้นอ่านออกเขียนได้มากขึ้นและตรงนี้ยังค้นพบอีกว่านะคะเด็ก